ในสังคมของเทวดานี่แหละญาติโยม เทวดาแปลว่าผู้ไม่มีเหงื่ออย่างหนึ่ง เทวดาแปลว่า ผู้ได้เสวยส่วนบุญอย่างหนึ่ง คนในส่วนที่เสวยบาปกับเสวยบุญไม่เหมือนกัน นรกกับสวรรค์เนี่ยต่างกัน เอาง่ายๆอย่างสวรรค์สุคติเนี่ย ไม่มีกลางคืน มีแต่แสงแจ้งเรื่อสว่าง ทิพยสมบัติสมบัติอันเป็นทิพย์อย่างคนที่ไปอยู่อาศัยเนี่ย เขาจะมี รัศมีในตัวเขา เขาจะมีรัศมีในตัวเขาเขาจะมีรัศมีเปล่งปลั่งคนที่จะมีอำนาจได้เนี่ย ก็อยู่ที่รัศมี รัศมีใครเปล่งปลั่งกว่ากัน ก็มีอำนาจมากกว่า อย่าง ท้าวจตุโลกบาล ท้าวทั้งทิศทั้งสี่เนี่ย ก็มีฤทธิ์น้อยกว่าพระอินทร์พระอินทร์เป็นผู้ปกครองอย่างนี้เป็นต้น พระพรหมก็มีฤทธิ์มากกว่าพระอินทร์อย่างเนี้ย คือลักษณะที่ สวรรค์หกชั้นเนี่ยเกิดจากคนที่ทำบุญ สร้างกุศล หมายความว่าอย่างโยมทำบุญ ใส่บาตรโยมถวายพระพุทธรูป อันนี้โยมทำในลักษณะของวัตถุ ตายไปแล้ว ก็ได้ไปเสวยบุญอันนี้ ได้ไปเสวยบุญในกุศล อย่างเช่นนันทมนพ นันทมนพ ตอนที่มีชีวิต เป็นลูกเศรษฐี บอกให้ ภรรยานางเรวดีเนี่ย ช่วยกันสร้างคันคัพระคันธกุฎีถวายพระพุทธเจ้า นางเรวดีไม่มีศรัทธาเลย นางเรวดีก็เมาแต่แต่งตัวเป็นภรรยา แต่งตัวเที่ยวฟ้อนรำ สามีชวนเท่าไหร่ก็ไม่เอา ผลที่สุด นางเรวดี เมื่อสามีบอกไม่ทำก็สามีก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรปล่อยเลยตามเลย นันทมนพไปสร้างพระคันธกุฎีถวายพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี ถ้าใครไปอินเดียแล้วเนี่ยไปอยู่ที่สารนาถน่าจะเห็นพระคันธกุฎีอันนั้น สวยสดงดงาม ทำจนเสร็จเสร็จแล้วก็ฉลอง อยู่ต่อมา นางเรวดีป่วยตายฉับพลัน พอตายไปแล้ว ยมทูตเอาไปดู นรกเออไปดูสวรรค์ก่อน ก็ไปเห็นสวรรค์เหมือนพระเนมิราช หนึ่งชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยสิบชาติสุดท้ายเนี่ย เนมิราชเตชะสุเนเนมิราช พระเนมิราชเนี่ยสร้างบุญกุศลเยอะเทวดา พระอินทร์ได้ใช้ให้มัตตลีเทพบุตรเอาราชรถมารับขึ้นไปสงสวรรค์ไปดูบุญกุศลของตนเอง เหมือนกันนันทมนพสร้างบุญกุศล ฝ่ายนางเรวดีตาย พระโยมทูตก็พาไปผ่านไปเห็นปราสาทแต่ละปราสาทปราสาทปราสาทไป สว่างแจ้งโลในดาวดึงส์มีวิมานสูงสิบหกโยชน์ นางเรวดีเห็นปราสาทหลังหนึ่ง ก็เลยถามโยมทูตว่า อันนี้เป็นปราสาทของใคร เป็นวิมานของใคร โยมทูตก็บอกนางเรวดีว่าอันนี้เป็นปราสาทของนันทมนพ นางก็สงสัยนันทมนพไหนนันทมนพอยู่เมืองสาวัตถีอ้าวงั้นก็เป็นสามีฉัน ใช่สิเป็นสามีคุณ แต่ว่า คุณไม่มีสิทธิ์อ้าวทำไม คุณไม่ได้โมทนาคุณไม่ได้สร้างเหมือนเดียวกันอย่างญาติโยมมาทำบุญเนี่ย สามีครอบครัวญาติไม่ได้โมทนา ไม่ได้โมทนาร่วมก็ไม่ได้บุญให้ได้อนุโมทนาตาม คนใดได้อนุโมทนาตามคนนั้นก็ได้บุญ หลังจากนั้นเนี่ย นางเรวดีจะเข้าไปให้ได้โยมทูตก็บอกห้ามเข้าเข้าไม่ได้ จับไปเลย จับนาง พาไปลงขุมนรก เพราะนางชอบด่า นางชอบด่า เลยตกไปสู่นรกขุมหนึ่งชื่อว่า นรกขุมขี้ ก็คืออุดสุทธนรก ไป ลงไปตกอยู่ในนรกขุมขี้ก็ใช้วิบากใน ในกองขี้นั่นแหละเพราะว่านางพูดชั่วทำชั่ว ปากร้าย นี่แหละคือผลของใครของมันบุญก็ของใครของมันบาปก็ของใครของมัน คนที่ทำบุญทำบาปจึงต่างกันอย่างนี้ เพราะนั้นน่ะญาติโยมทั้งหลาย คนที่สร้างบุญได้ไปเกิดเสวยเป็นเทวดาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ มีความสุขความเจริญ มีความ เป็นสุขในจิตเพราะว่าผลของบุญ ที่ได้ทำนั้น มันงดงาม เวลาที่เราทำแล้วเนี่ยความเจริญย่อมบังเกิดขึ้น ความดีงามย่อมบังเกิดขึ้น สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยญาติโยมได้ถวายพระพุทธรูปสวรรค์นี่เป็นที่อิ่มสุข เป็นมันเป็นที่ของคนทำบุญ ส่วนพรหมโลกนี่ เกิดจากการปฏิบัติของคน คนใดเจริญภาวนาเนี่ยไปเกิดในพรหมโลก คนที่ไปเกิดในพรหมโลกได้จะต้องปฏิบัติตน คือเป็นคนที่รู้จักการเจริญภาวนาสมาธิ เพราะรู้จักทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ถ้าคนใดได้เจริญภาวนาทำจิตให้เป็นสมาธิ บุญก็เกิดขึ้น ด้วยผลของกุศลที่เราสร้างที่เราทำ เพราะนั้นน่ะบุญกับบาปมันจึงต่างกันที่ การกระทำนี่แหละ คนใดสร้างบุญกุศล สร้างสิ่งที่ดีงามในชีวิต สิ่งที่ดีงามในชีวิตก็จะบังเกิดขึ้น คนที่สร้างทุกข์ให้แก่คนอื่น คนสร้างบาปสร้างกรรม เขาก็ได้รับผลของวิบากกรรมนั้นติดตามมาไม่รู้จบ เพราะนั้นน่ะญาติโยมทั้งหลาย ทางเลือก เขาจึงบอกว่าสวรรค์ก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจ สวรรค์อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจนี่แหละ ไม่มีความสุข ไม่มีความดี เพราะนั้นเราเลือกเส้นทางที่ดีงาม คือเลือกเส้นทางของการประพฤติปฏิบัติในการที่เราเลือกทำ บาปกับบุญเราเลือกได้ พอเราเลือกเลือกได้ครับบาปกับบุญเนี่ยเราเลือกได้ เพราะว่า ทำบาป ลงไปข้างล่าง ทำบุญสร้างกุศลขึ้นเราก็ยกจิต บาปกับบุญต่างกันตรงนี้ บุญกับบาปบาปกับบุญต่างกันตรงที่เรามีจิตวิญญาณไม่เหมือนกัน คนสร้างบาปทุกข์เอง คนสร้างบุญก็สุขเอง เหมือนญาติโยมได้มาสร้างในบุญในกุศล ชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกทำได้อย่างนี้แหละ การประพฤติปฏิบัติที่เราดำเนินชีวิตไว้เราเลือกเดินในทางที่ถูก ชีวิตของเราเนี่ยไม่ไม่ยาวยืนหรอกเดี๋ยวเราก็ไปแล้วจากโลกนี้ เราก็ลาลับดับขันแล้ว เพราะนั้น วันนี้ก็ให้ธรรมะเป็นข้อคิดแก่โยม ว่าชีวิตของคนเราสุขกับทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกในทางสุขเราก็ได้พบกับทางสุข ถ้าเราพบเลือกทางทุกข์เราก็พบกับทางทุกข์ของเราของใครของมันนั่นแหละ